เลิกงานแล้วค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านเดินกัน นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มันอยู่นะคะ เป็นเมืองที่สงบมาก แต่เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับบ้านวันนี้ก็จะไปเอา อ่า อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะพัสดุก็สั่งของไว้ นะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ นี่ เล็กๆ ไม่ใหญ่ แต่ว่ามีครบ แต่ไม่มีอ่า ของเอเชียหรืออาหารไทย มีอยู่แต่เป็นของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เมืองเล็กๆ เล็กจริงๆทุกคนเงียบเหงา เงียบเหงาเหงาหงอย ถึงแล้ว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวย ซื้ออะไรนี่ตรงนี้ จะมาเอา ได้แล้วค่ะทุกคน รอ รอพี่เสื้อเขียวเอามาให้ Yes Tusen takk ได้แล้วค่ะ อากาศเริ่มจะเย็นอยู่นะทุกคน เอาวันนี้คือเป็นอากาศเย็นๆคือคิดตัวฉัน คือว่าแดดสิฮอน คือเป็นหนาวปะเนี่ยเอา ไปค่ะ ยังเมื่อบ้านกัน รอรถเมล์ได้แต่ว่ารอเป็นชั่วโมงเลยก็เลยไม่ไหว เอา เขาก็จะแบบว่าเป็นวัฒนธรรมของคนที่นี่ก็จะแบบ say hi กัน bye bye hi hi วัสัน เออ นะคะ ยิ้มใส่กัน hi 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 say hi กันค่ะ เก๋มาก ไม่รู้จักกันก็ hi ไว้ก่อนว่าซัน เลิศจะตายอยู่นี่น่ะ เลิศอยู่นะ
ค่ะ และในระหว่างที่เราเดินอยู่นะคะ ก็จะสังเกตดูว่าก็จะมีถังขยะหลายๆถังนะคะ ที่ตั้งอยู่สีดำๆบ้านแต่ละบ้านก็จะมาทิ้งกัน ที่นอร์เวย์ก็จะมีขยะให้แยกค่ะ สี่อย่าง นะคะ แยกขยะค่ะ แล้วก็จะมีเป็นวันๆมีตารางให้เรา แล้วก็ออกมาทิ้งกันนะคะ ทุกบ้านก็วันนี้ก็เป็นวันครบรอบขยะถังสีดำ ขยะถังสีดำเป็นขยะรวมค่ะ หลายๆบ้านก็จะเอาออกมาทิ้งกัน บ้านนู้นก็จะมีตามข้างทาง ที่เดินอยู่นี้เป็นถนนของคนเดิน แล้วก็ใช้ปั่นจักรเป็นทางเดินเท้าค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมันก็ ตอนนี้มันจะถึงครึ่งทางแล้ว ตรงนี้เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์ นะคะ ไว้ใช้สำหรับกิจกรรมต่างๆของศาสนาคริสต์ของหมู่บ้านที่หม่อนอยู่นั่นเองค่ะ ข้างล่างตรงนู้นเขียวๆนะคะ ก็เป็นสนามฟุตบอลไว้รวมตัวหนุ่มๆนะ มาเตะฟุตบอลกันนะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะ เดินไปอีกประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง ก็จะถึงบ้านหม่อนอยู่นะคะ สวยงามค่ะ ถ้ายิ่งเป็นหน้า summer หน้าร้อนนะคะ ก็จะสวยมากแล้วก็จะเขียวไปหมดเลย ตรงนี้จะเขียวไปหมดเลย snow หิมะนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่อากาศก็ยังหนาวอยู่เหมือนเดิมค่ะ ทุกคน มันเย็นจริงๆนะ เอาจริงๆก็ เออ ว่าไม่ได้นะคะ เนี่ย ตรงที่เห็นเป็นลูกกลมๆนะคะ สีขาวๆ ตอนแรกมันก็ไม่รู้นะ ไม่รู้มันก็เลยถาม ถามคนเขาก็เลยบอกว่า อ๋อ เอาไว้ให้วัวกิน มันเป็นหญ้า เนี่ย ส่วนใหญ่พื้นที่ที่หม่อนอยู่ตรงเนี้ยก็จะเป็นปลูกหญ้าไว้ให้วัวกินหมดเลยนะคะ กลมๆ ลูกกลมๆเรียงๆกันอยู่ขาวๆเนี่ยนะคะ ไว้ให้หญ้ากินไว้ตอนหน้าหนาวนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเดินมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านอันแสนอบอุ่นของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดินขึ้นนิดนึงอาจจะทางลื่นๆ เพราะว่าตอนนี้หิมะเริ่มละลายนะคะ มาถึงปุ๊บ ก็จะเจอคนมาต้อนรับค่ะ ต้อนรับอย่างดีเลยนะคะ มายืนอยู่ ร้องเมียวเมียวเมียวสันนะคะ นี่เองต้มยำ แมวน้อยของเรา <laughs> นางมาร้องเมียวเมียวเมียวประสันนางอยากเข้าบ้านนะคะ นั่งรอทุกวันทุกวัน พอตอนกลางวันนะคะ ก็จะชอบออก เอ้ย กลางคืนจะชอบออกจากบ้าน กลางวันก็จะเข้าบ้านแล้วก็ไม่ทำอะไรก็จะนอนนอน เนี่ยเป็นเหตุที่นางมาต้อนรับเรา จริงๆนางอยากจะเข้าบ้าน สงสัยนางหิว นางวนวนอะ ดูดูดู เออ
มีเสียงสูดขี้มูกด้วยทุกคน
นางจะเข้าบ้าน เออ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะมันก็อยู่ในบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วโดยสวัสดิภาพ อุ้ยหนาวมากเข้ามาในบ้านค่อยยังโอเคหน่อยยังอุ่นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากอ่านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย